ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลเฉินปรมาจารย์เฉินฟางเขากำลังสร้างอาณาเขตใช่ไหมท่านพ่อจะเป็นอะไรบ้างนะ นายหญิงครับคุณน่ะอย่าห่วงไปเลยถ้าท่านเฉินฟางกลับมาแล้วทุกอย่างคงปลอดภัยแล้วแหละครับใช่แล้วล่ะคุณแม่อย่าเป็นห่วงไปเลยนะเฉินฟางน่ะเขาเป็นถึงสุดยอดปรมาจารย์เรื่องคำสาปน่ะเขาอาจจะแก้ไขให้ก็ได้ และแม่ของเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าแต่ยังไงซะฉันน่ะก็อยากเข้าไปอยู่ดีฉันอยากจะรู้ว่าพ่อน่ะเป็นอย่างไรบ้างและคุณปู่ได้เดินเข้ามาฉันน่ะไม่น่าออกไปข้างนอกเลยจริงๆทำไมอย่างนั้นล่ะก็เหตุการณ์แบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้น โถ่เว้ยคำสาปของไอเดมอนมันแก้ยากจริงๆตอนนี้น่ะฉันสัมผัสได้ว่าคำสาปของไอเดมอนมันแทรกซึมเข้าร่างกายของพ่อฉันฉันต้องทำอย่างไรดีหรือว่าต้องให้พ่อเข้าร่างใหม่อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้น่ะถ้าฉันไม่รีบรักษาแล้วก็คำสาปของไอเดมอนก็จะติดตามตัวพ่อฉันไปตลอดกาลทำไมกันนะมันต้องมีวิธีรักษาสิคำสาปนี้น่ะ ใช่แล้วคำสาปของไอเดมอนทุกอย่างน่ะมันมีทางแก้เสมอ คงจะมีหลายเผ่าพันธุ์ที่พวกเขาน่ะรู้วิธีการในการแก้คำสาปครั้งนี้ฉันน่ะรู้ดีว่าหลายเผ่าพันธุ์คงจะไม่ยินยอมแน่ถ้าพวกเขาจะช่วยฉัน แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ทุกอย่างคงต้องหาทางโดยตัวของฉันเองแล้วสินะวิธีแรกเท่าที่ฉันรู้มามันคือวิธีที่ง่ายที่สุดคือการเอาเลือดของแวมไพร์ให้พ่อของฉันดื่มกินแล้วหลังจากนั้นอาจจะปลดปล่อยวิญญาณของพ่อฉันก็ได้ส่วนอย่างที่สองฉันต้องบ่มเพาะพลังของฉันแล้วก็ช่วยพ่อแต่มันใช้เวลานานเกินไปมันต้องใช้เวลาตั้ง2 เดือนถ้านานขนาดนี้พ่อฉันคงตายแน่ๆแต่วิธีที่3วิธีนี้น่ะคงจะเหมาะกับฉันที่สุดคือการฆ่าและล้างเผ่าพันธุ์พวกตระกูลแวมไพร์พ่อฉันอาจจะถูกปลดปล่อยก็ได้ เอาแบบนี้ก็แล้วกันฉันคงต้องใช้เลือดของฉันในการรักษาพ่อก่อนไม่อย่างนั้นเลยก็พ่อน่ะอาจจะตายก่อนก็ได้ ฉันจะใช้เลือดของฉันในการสกัดยาแล้วก็รักษาตัวของพ่อคงน่าจะใช้เวลาไม่เกิน 3-4 วัน เอาล่ะพลังเลือดหมื่นบุปผาในตอนนี้เฉินฟางได้ปลดปล่อยพลังของเขามันคือเลือดของเฉินฟางในตอนนี้เลือดของเฉินฟางได้แทรกซึมเข้าร่างกายของพ่อณตอนนี้เวลาก็ผ่านมาถึง3 วันพ่อของเฉินฟางอาการดีขึ้นแต่เขายังไม่ได้หายสนิท หลังจากนั้นเฉินฟางได้เดินออกมาคุณแม่ได้เดินเข้ามาเฉินฟางเป็นยังไงบ้างลูกพ่อน่ะดีขึ้นหรือเปล่า คือว่าแม่ครับแม่อย่าห่วงไปเลยรอดูอาการพ่ออีกนิดนึงนะครับ นี่เฉินแล้วลูกจะทำยังไงต่อหรอ แม่ครับดูแลพ่อด้วยนะผมจะไปที่คฤหาสน์ของเหล่าแวมไพร์ผมจะไปฆ่าพวกมัน ในตอนนี้เฉินฟางได้บินออกไปพร้อมกับคิดในใจว่าไอเดมอนแกกล้ามากที่ลิอาจมายุ่งกับครอบครัวของฉันแกเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยฉันกำลังจะไปหาแกในตอนนี้เฉินฟางได้ใช้โทรศัพท์เพื่อโทรหาซาคุนี่ซาคุเธอว่างหรือเปล่าหาข้อมูลของไอ Demon Lord ให้ฉันที ท่านเฉินฟางคะคุณจะไปฆ่า Demon Lord ใช่ไหมฝั่งเราน่ะมีข้อมูลเตรียมพร้อมให้แล้วล่ะแต่คุณน่ะระวังตัวด้วยนะตระกูลเหล่าแวมไพร์มีแต่คนแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยฉันรู้ดีว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้างส่งข้อมูลมาได้แล้วได้ค่ะท่านเฉินฟางเนี่ยนะคะคือข้อมูล Demon Lord สินะเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโรมาเนียเขาเก่งเรื่องศิลปะการต่อสู้และเวทมนต์เขามีพลังของราชาอมตะอยู่ในตัวถึง 30% มีหน้าละทำไมมันถึงฆ่าไม่ตายมันมีสายเลือดของราชาอมตะเนี่ยเองไอเดมอนอย่างนั้นสินะมันคงใช้พลังของมันในการสู้กับฉันแค่นิดเดียวเพียงเท่านั้นมีหน้าละทำไมมันถึงไม่อยากให้ใครรู้ว่าสายเลือดของมันก็เคยเป็นราชาอมตะเหมือนกันอะไรกันเนี่ยทำไมลมหายใจของไอ Demon Lord มันเริ่มจางหายไปล่ะพลังของมันฉันไม่สามารถสัมผัสได้เลย น่าเสียดายจริงๆเดมอนต่อให้แกปกปิดพลังของตัวเองแกก็ไม่สามารถลอดเนื้อมือของฉันไปได้เพราะฉันน่ะใช้ยันในการติดตามตัวแกแล้ว หลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางเฉินฟางได้ทำสงครามกับเหล่าแวมไพร์ในตอนนี้เฉินฟางได้ฆ่าเหล่าแวมไพร์ไปถึง 2,000 คนณตอนนี้ข่าวของเฉินฟางที่ล้างเผ่าพันธุ์พวกลูกน้องแวมไพร์ได้สะพัดออกไปและภาพก็จะตัดกลับมาที่กรุงโรม ท่านเดมอนท่านน่ะเป็นถึงราชาแต่ท่านกลับหนีไอ้เฉินเป๋าซางอย่างนั้นล่ะในตอนนี้เหล่าขุนพลของแวมไพร์ได้มารวมตัวกันแกอย่าพูดจาแบบนั้นสิแกน่ะยังไม่รู้สินะว่าพลังของไอ้เฉินเป๋าซางมันมีมากมายถึงขนาดไหนแม้แต่พระเจ้า6องค์ที่ไปกับฉันมันยังฆ่าหมดเลยแกคงยังไม่รู้ถึงความน่ากลัวของไอ้เฉินเป๋าซาง เฮ้ยท่านเดมอนผมว่าท่านน่ะกระวนกระวายจนมากเกินไปแล้วยังไงล่ะเราน่ะแข็งแกร่งกว่าเฉินฟางอยู่แล้วอย่ากังวลไปเลยงั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกันท่านลองดูนี่สิเทคโนโลยีของกลุ่มเราว่ามันก้าวหน้าถึงขนาดไหน ในตอนนี้เดมอนได้ตกใจอย่างมากเอ๊ะอะไรกันเนี่ยชุดเกราะนาโนอย่างนั้นล่ะ ใช่แล้วท่านเดมอนเกราะนาโนของพวกเรานั้นมันช่างแข็งแกร่งจนไร้เทียมทานพลังของไอเฉินเป๋าซางต่อให้มันบ่มเพาะมามากแค่ไหนมันก็ไม่สามารถทำลายชุดของพวกเราได้ฝั่งเราน่ะซุ่มสร้างเทคโนโลยีนี้มาหลายปีท่านน่ะวางใจได้เลยท่านเดมอนลอร์ด ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่าท่านผมว่าต่อให้เราแข็งแกร่งแค่ไหนเราก็อย่าประมาทนะครับ ไอ้เฉินเป๋าซางนั้นถ้าโดนกดดันมากๆมันจะเป็นคนที่น่ากลัวมากเลยนะท่าน แล้วยังไงล่ะต่อให้ไอ้เฉินเป๋าซางแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถสู้กับกลุ่มกองทัพของเราได้หรอกฉันน่ะมั่นใจในชุดนาโนของพวกเราณตอนนี้เฉินฟางได้เดินทางมาถึงที่คฤหาสน์ของเหล่าแวมไพร์ไอเดมอนแกโผล่หัวออกมาซะแกอยู่ที่ไหน อะไรกันเฉินฟางนี่แกหาฉันเจอได้อย่างไรมันเร็วเกินไปแล้วแกไม่กลัวเวทมนต์ของฉันที่จะฆ่าพ่อแกหรือไง และเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ทำไมฉันต้องกลัวเวทมนต์ของแกด้วยล่ะในเมื่อฉันสามารถรักษาพ่อเสร็จแล้ว ตอนนี้น่ะถึงวันตายของแกแล้วเดมอนในตอนนี้ฉันฟางได้ปลดปล่อยพลังของเขาใส่ทางเดมอนแต่ร่างกายของเดมอนก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ไอ้เฉินแกนี่มันโง่จริงๆแกคิดผิดแล้วล่ะที่จะมาฆ่าฉันอย่างงั้นสินะรับไปซะเดมอนในตอนนี้ดาบของเฉินฟางได้ผ่าร่างกายของเดมอนแต่เดมอนก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ แย่แล้วไอ้เฉินฟางมันมาถึงที่ทุกคนเตรียมตัวเร็ว ท่านเฉินผมไม่คิดเลยว่าท่านจะมาถึงที่แต่ท่านน่ะคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะสู้กับพวกเรา เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า แกน่ะอย่ามายุ่งส่งตัวไอเดมอนมาไม่อย่างนั้นละก็ฉันจะฆ่าพวกแกทุกคน น่าเวทนาแกจริงๆนะเฉินฟางแกน่ะปากดีผิดที่แล้วล่ะแกน่ะเตรียมตัวเตรียมใจได้แล้วอีกไม่นานหลังจากนี้แกก็จะตายตามเพื่อนของแกไป อย่างงั้นสินะงั้นแกรับไปซะคมดาบของฉันนะตอนนี้ฉันฟางได้ปลดปล่อยพลังของเขามันคือคมดาบที่สามารถเอาชนะลิ้นชี้ได้แย่แล้วคมดาบนั่นมันฆ่าคนมาเยอะแล้วนะทุกคนตั้งรับเร็วในตอนนี้เหล่าแวมไพร์ได้ใช้บาเรียของเขาในการรับการโจมตีของเฉินฟางอีกครั้งด้วยกันนะดูสิว่าแกจะสามารถรับได้อีกหรือเปล่าไอ้เฉินฟางฉันไม่ไหวแล้วนะแกอย่าลี่อาจมาเหิมเกิมที่นี่แกเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยเอาล่ะทุกคนจงปลดปล่อยพลังของตัวเองในการฆ่าเฉินเป๋าซางมันเลย และหลังจากนั้นเหล่าแวมไพร์ได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาในการสร้างอาณาเขต ในตอนนี้พลังของเฉินฟางไม่สามารถทำลายอาณาเขตของเหล่าแวมไพร์ได้ ไอ้เฉินฟางฉันเริ่มรำคาญแกแล้วนะ ฮึถ้าแกรำคาญฉันมากนักแกก็ตายไปซะอะไรเนี่ยไอ้เฉินแกเอาพลังขนาดนี้มาจากไหนกัน ท่านเดมอนท่านใจเย็นก่อนเดี๋ยวฝั่งเราจะช่วยท่านเอง เอ๊ะอะไรกันเนี่ยพลังสะท้อนกลับแย่แล้วเราต้องหนีกันก่อนไม่นะไอ้เฉินฟาง ไอเดมอนเพื่อนของแกก็ตายไปแล้ว แล้วแกจะหนีไปไหนล่ะ ต่อให้แกแข็งแกร่งแค่ไหน หรือเป็นสายเลือดของราชาอมตะ แกก็ต้องตายอยู่ดี เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เถิด ก็ได้เฉินฟาง แต่แกอยากจะตายถึงขนาดนั้น ฉันจะใช้พลังทั้งหมดในการสังหารแก ลาไปซะเฉินฟาง ในตอนนี้พลังของเฉินฟางและพลังของเดมอนได้ปะทะกัน พลังของเฉินฟางไม่สามารถทำอะไรเดมอนได้โถ่เว้ยไอเดมอน ไอตัวน่ารำคาญ แกบังอาจมากที่ทำให้ฉันโกรธได้ถึงขนาดนี้ ฉันจะฆ่าแกให้ได้ณตอนนี้ได้มีชายปริศนาได้มากำดาบของเฉินฟาง หลังจากนั้นดาบของเฉินฟางได้ขาดสะบั้น เอ๊ะ นี่แกเป็นใครกันถึงสามารถทำลายดาบของฉันได้ สวัสดีท่านเฉิน ผมคือจักรพรรดิของเหล่าแวมไพร์ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับ นี่แกคงเป็นจักรพรรดิของพวกเหล่าแวมไพร์สินะ